โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมจังหวัดเชียงรายนะครับแม้ว่าจะอยู่ไกลและเป็นโรงเรียนชายขอบแต่ก็มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้มีความรู้เรื่องอาเซียนโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันติดตามได้จากรายงานอาเซียนเป็นหนึ่งครับ
การเคารพธงชาติอาจเป็นสิ่งที่ใครหลายๆคนคุ้นเคยดีแต่จะมีสักกี่ครั้งที่นักเรียนต่างเชื้อชาติกว่า800ชีวิตจะได้มาเริ่มต้นชั้นเรียนวันใหม่ด้วยกันอย่างที่โรงเรียนชายแดนแห่งนี้ ภาพนักเรียนมัธยมไทยลาวคือสิ่งที่ยืนยันมิตรภาพระหว่างคนสองชาติซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการอยู่ร่วมกันในอาเซียน โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมตั้งอยู่ในอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเพียงไม่กี่กิโลเมตรจากเมืองห้วยทรายประเทศลาวนักเรียนที่นี่จึงมีชาวลาวมากถึง 80% หรือราว 600 คน กว่า 2 ปีที่ศูนย์อาเซียนศึกษาประจำโรงเรียนพัฒนาเยาวชนให้ใกล้ชิดประเทศเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้นภายใต้โครงการโรงเรียนนำร่องสู่ประชาคมอาเซียนที่กระทรวงศึกษาธิการมุ่งมั่นเตรียมคนเพื่อการที่10ชาติสมาชิกอาเซียนจะรวมเป็นประชาคมเดียวในอีก4 ปีข้างหน้า
ขั้นแรกเราก็มาดำเนินการก่อตั้งศูนย์อาเซียน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใครก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ นอกจากนั้นปี 58 พวกเรายังต้องติดต่อกับอีก10ประเทศ เราต้องให้นักเรียนเราตระหนักให้ได้ว่า ถึงเราจะอยู่ห่างไกลเป็นโรงเรียนที่ชายขอบ เราก็ให้ความสำคัญกับอาเซียนมากครับ
หลักสูตรที่โรงเรียนเวียงแก่นวิทยาคมสอดแทรกเนื้อหาเรื่องอาเซียนในแทบทุกวิชา
ดวงอาทิตย์หรือพระตรงเหมิงกัวฉี
เน้นบรรยากาศความหลากหลายทางภาษาและวัฒนธรรม
กัวฉีเมื่อกี้นี้เราเรียนกันแล้วแปลว่า
ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว จีน อังกฤษ ปลายทางคือพลเมืองอาเซียนที่สมบูรณ์แบบ กิจกรรมต่างๆนำพาเด็กให้เข้าใจตัวตนของอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเกมตอบคำถามวัดความรู้หรือการใช้เพลงกีฬาสีเป็นสื่อ สุขเกษมนันตภาพครูหนุ่มชาวอีสานนำห้องเรียนภาษาลาวถ่ายทอดความรู้แบบเจ้าของภาษายอมรับไม่ได้มีอุปสรรคในการสื่อสารระหว่างครูกับนักเรียนเพราะต่างก็รู้ภาษาท้องถิ่นที่ใกล้เคียงกัน มุมมองของเด็กนักเรียนไทยลาวต่างคาดหวังที่จะได้เรียนรู้และเตรียมพร้อมสำหรับการพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้านที่จะมีผลต่อชายแดนไทย
ลาวกำลังเป็นประเทศที่พัฒนา แล้วก็จะไว้ใช้ แบบสื่อสารกับประเทศลาว ถ้าเราได้ข้ามไปฝั่งลาวก็ควรที่จะพูดภาษาเขาให้ได้ค่ะ
ก็จะมีการค้าเข้ามามากขึ้น ที่นี่ก็อาจจะเจริญขึ้น เพราะว่าอยู่ติดกับลาว การเดินทางการ ใช้ชีวิตก็อาจจะเปลี่ยนไป
ความคืบหน้าการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 บริเวณชายแดนแห่งนี้กำหนดให้แล้วเสร็จปลายปีหน้าสิ่งที่น่าจับตาคือปริมาณการสัญจรของคนที่จะคับคั่งมากขึ้นและอาจหมายถึงอีกก้าวสำคัญสำหรับชาวเวียงแก่นในการสร้างชุมชนอาเซียนตามแบบที่ฝันไว้ วันพืชฉางทองคำถ่ายภาพบวรพงษ์วัฒนาธนากุลสำนักข่าวไทยรายงาน
สวัสดีค่ะ
မင်္ဂလာပါ
สบายดี
Xin chào.
Selamat datang.
Apa kabar?
Assalamualaikum.
ជំរាបសួរ
Kamusta ka?
กระทรวงการต่างประเทศเพื่อคนไทยก้าวไกลทันโลก